ครับ ครับ ไม่ใหญ่ครับ เล่นไปก่อนครับ ไม่มาครับ ชโดหรือเปล่าครับ มันมุดครับ ไม่รู้ครับสู้ติด มาแล้ว โอ้โหไม่ใหญ่ครับ เล็กครับ คนระวังนะมึง น้ำมันแห้งนะมึง
ปล่อยมันรุดป่าอยู่
ป่ามันอยู่กะแต่ว่ามันติดนะหมูอ่ะมาป่ะ ไปเลยเดินไปเลย โอ้แหงเบย โอ้ยแหงเบย โอ้ยอยใบต้นหันละ ไปเลยไปเลย โอ้ มาเพ่มาเพ่มาเพ่ นาต้นนะครับนาต้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้ามาถึงนี่สบายแล้ว
เออไม่อยู่
เดี๋ยวเราบ่าเต้นซะกันนะบ่า โอ้สวย กินก็ดีจังบ่ฮู้ว่ะ
จะได้กินไหม
เดี๋ยว กำลังมันเนาะ เห็นสักรอบตัววะ
มีแม็กกับเดียวแล้วก็ เอาลูกกันน้ำลูก
กูเตี๋ยไอ้ถึงที่ละ เอาอย่ากินเบาแง่หรอป่ะ
แต่ก็ได้เลย
ไม่ละ โอ้ตัวน้อย <laughs> ก็ว่าจะกินเบาป่ะ
ดึงตัวใหญ่เลยวะ
ฮะ
แล้วเสียงดึงตัวใหญ่เลยวะ
ดูนะดู ยังเอามาที่อยู่น่ะเนี่ย <laughs> ลอยขนาดลอยด้วย อ๋อมันกินข้างป่ะ ป่าปีกแดงมาเฮ้ย ไอ้น่ะ
แต่เราแต่แห่วะเนี่ย
ป่าปีกแดงเหรอ โอ้โหปลาปีกแดงครับ เกี่ยวข้างลำตัวครับ ถ่ายรูปไปหน่อยครับ โคเฮีย ขนาดลาพาร่าน่ะยังลูดติดโคดิกๆอ่ะ ถูนี่เบอร์ ป่านักแล้วบูป่ะ
เรียกขึ้นบอกว่า ล็อกอยู่ว่า
เร็วแก พอเร็วแก ใครบูมาเว้ย
ไม่ให้ครับ
<laughs>
เรารถส่งหลังเหรอ
น่าติดแล้วล่ะ ยังเดิมแล้วล่ะ
เนี่ยครับเปลี่ยนกันไหม ยาก
มาหน้านี่ละ บ้านตัวเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ยังไม่เคยเจอครับ โอ้โหปลาแค่ครับ โอ้โห ยังไม่เคยเจอครับ ปลาแค่ครับ ฮะ ปลาแค่ครับปลาแค่ครับ